แล้วทางกระทรวงเองเนี่ยก็ยังไม่อยากจะบังคับใช้กฎหมาย อันนี้ไม่ได้ขู่เนาะ
เรายังคงเป็นสื่อที่ยึดเรื่องความเป็นกลางอยู่นะครับ
มึงพูดตอนนี้มึงทันเหรอ กูว่ามันซุ่มเสียงเข้าไปมากขึ้นทุกทีทุกที
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านข่าวนี้แล้วกูเครียดรายการข่าวที่จะขออัปเดตข่าวที่น่าสนใจในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมฟังเมื่อฟังแล้วจะต้องอุทานว่า
อ่านข่าวนี้แล้วกูเครียด แม่นี่มันข่าวเอาหัว ข่าวรัฐบาลลุงไอวะ
กับ
ผมปราบปราภัยครับ
และผมภัทรวิภูชอบทางศิลป์ครับคุณเปล่าครับข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีหลายข่าวที่น่าสนใจแต่ผมอยากจะนำเสนอเรื่องนึงก่อนผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับหลายๆคนก็คือจะเป็นข่าวที่หนุ่มส่งอาหารคนนึงถูกต่อว่า
อืม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
น้องชื่ออะไรชื่ออะไร
มันเป็นกฎของบริษัท
ชื่ออะไรก็บอกดิเขาถามว่าชื่ออะไร
แล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับ
ชื่ออะไร
ผมมาส่งอาหารให้พี่
ถามว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้น แต่เธอบอกไม่ขึ้น
ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่
ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน
อ่ะโอเค
อ่ะ
คือถ้าเราฟังเนี่ย
คือ
เราจะรู้เลยว่าน้องพนักงานเนี่ยเขาค่อนข้างจะใจเย็นพอสมควรนะ
ใช่แล้วเขาก็มีการแจ้งมาตรการแล้วว่าทางบริษัทของเขาเนี่ยเขาบอกไว้กำชับไว้โดยชัดเจนว่าห้ามคนส่งอาหารขึ้นไปบนสถานที่ส่วนตัวของลูกค้าไม่มิฉะนั้นเวลาเกิดเหตุแบบเช่นการลักขโมยหรือเกิดความเสียหายเนี่ยทางบริษัทเขารับผิดชอบไม่ไหวเขาก็เลยออกมาตรการนี้มาคือห้ามขึ้นไปส่ง
อืม อืม อืมอืม อืม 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 จากกรณีนี้เรามองได้สองอย่าง คือหนึ่งพี่เขาอ่ะอาจจะมีความโมโหหิว
อืม
สองพี่เขาเป็นหัวหน้าสันทนาการมาก่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย <laughs> เพราะว่ามันจะมีการน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคราวหลังอ่ะถ้าพี่อยากให้มันอากาศบรรยากาศมันดีขึ้นพี่เดินลงมาเลยแล้วก็แบบน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรชอบทำหน้าเดี๋ยวแกก็คือรับหน้าผมชอบทำหน้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
ได้ไหม จะอารมณ์ดีขึ้นไหม
ได้ ดูดีกว่าอย่างนี้เยอะ
โอเคคือในสถานการณ์แบบนี้อ่ะเราพยายามทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่ต้องทำงานส่งอาหาร
ครับ
แน่นอนครับว่าแต่ละระบบแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเขามีกฎระเบียบในการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคอยู่แล้ว
ครับ
คราวนี้แต่ถ้าอยากรู้ว่าเขามีกฎอะไรเนี่ยจริงๆอ่ะก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยผมแอบลองโทรหาที่เออ จริงๆเนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยผมลองโทรหาบริษัทนั้น ต้นสังกัดบริษัทที่ส่งอาหารนั้นน่ะเพื่อลองโทรถามกฎแต่ว่าอาจจะยังไม่สะดวกรับเดี๋ยวเราลองโทรอีกรอบนึงไหมว่าเขาจะรับดูไหมอ่ะเราลองโทรดูนะ
ครับ ได้ครับโอเคได้อ่ะลองโทรดู
สดๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์แบบ call center ส่วนภูมิภาคนะครับของแอปพลิเคชันแอปนั้นนะครับ
อ่ะไม่รับแต่คือทางคนที่ออกมาชี้หน้าด่าเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าโปรดเข้าใจทางเขาหน่อยคือเขาก็คือณตอนนั้นน่ะที่เขาออกมาชี้หน้าด่าเนี่ยคือเขาก็ป่วยอยู่แต่คือส่วนตัวผมเนี่ยผมอันนี้คือไม่ใช่ความเห็นของผมอย่างเดียวนะผมมองถึงความเหมาะสมว่าต่อให้คุณป่วยหรือว่าคุณจะอารมณ์เสียอะไรเท่าไหร่คุณก็ไม่ควรจะมาชี้หน้าด่าคนอื่น
ใช่ อืม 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 อืมอืม
ชี้หน้าด่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นตัวอะไรสักอย่างแถมยังชี้หน้าไล่เขาอีกอะไรเงี้ย
อืม ถูกถูกครับ สรุปนะครับตอนนี้ข่าวอัปเดตล่าสุดที่ได้ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยตอนนี้ตัวของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อืม
ที่ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ถูกไล่ออกจากบริษัท
ครับ
ที่ตัวเองทำงานอยู่แล้วซึ่งบริษัทที่ชื่อว่าสยามนิสสัน AR นะครับที่จังหวัดที่เกิดเรื่องเนี่ย
อืม
ก็ได้ออกแถลงการณ์หนึ่งก็คือแสดงความขอโทษแล้วก็
ครับ
ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าตัวผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นพนักงานในบริษัทแล้วก็บริษัทก็เลยเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่าง
ที่ไม่ดี
กับที่ไม่ดีกับพนักงานคนอื่นๆแล้วก็บริษัทเนี่ยมีความอยากจะแสดงเจตนาว่าเรามีการอบรมพนักงานหรือว่า
อืม
ควบคุมให้พนักงานของเราเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่เสมอดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะต้องขอให้พนักงานคนนี้พ้นสภาพไปก่อน
ครับ อืมครับ
ซึ่งเราไม่ได้สมน้ำหน้าและก็ไม่ได้ยินดีกับการที่เขาโดนไล่ออกนะแต่เรากำลังจะชี้ให้เพื่อนๆที่เห็นว่า ผลกระทบจากการที่คุณน่ะขาดสติแล้วก็คุณทำอะไรโดยที่ใช้อารมณ์เป็นตัวนำเนี่ยสุดท้ายมันก็จะนำมาซึ่งความเสียหายคือคุณอาจจะไม่ได้หนึ่งคุณโดนประณามทางสังคมละสองคุณโดนไล่ออกจากบริษัทซึ่งในภาวะแบบนี้มันเป็นภาวะที่
ครับ
เราต่างคนต่างลำบากการตกงานมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าจริงๆอ่ะ
ถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับช่วงตอนนี้
ดังนั้นน่ะทำอะไรก็อยากจะให้คิด กันให้มากๆมีสติกันให้มากๆแล้วก็นึกถึงใจเขาใจเรานะครับ
ครับ ครับ ไปต่อที่ข่าวต่อไปนะครับกับกองทัพบกที่ล่าสุดเนี่ยได้ทุ่มงบ 4.5 พันล้านซื้อยานเกราะล้อยางระบบอาวุธ 50 คันนำเข้าจากสหรัฐผมอยากถามว่า ซื้อทำไมตอนนี้วะอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เราอย่าเพิ่งขึ้นเราต้องเล่าเนื้อหาข่าวก่อนว่า <laughs> เนื้อหาข่าวที่ตอนนั้นที่บอกว่าอะไรนะ 4.5 พันล้าน
ครับ
มาอย่างไรอย่างไงเนื้อหานั้นว่าไงไหนเล่าให้ฟังซิไหนเล่าให้ป่าฟังซิลูกมันเป็นยังไงลูก
คือล่าสุดเนี่ยครับได้มีการเผยแพร่ประกาศจากกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับเรื่องการเผยแพร่การจัดจ้างจัดซื้อจากงบประมาณ
อืมอืมอืม อืม
2563ว่า
อืม
ได้มีการจัดซื้อก็คืออย่างที่ผมเรียนไปคือซื้อยานเกราะ
อืม
แล้วก็ระบบอาวุธทั้งหมด 50 คันนำเข้าจากสหรัฐ
อ่า ในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะซื้อ
มูล ใช่
ซึ่งข้อมูลนั้นถูกเปิดเผยขึ้นมาใช่ไหมฮะถูกนำออกมาเผยแพร่ในสื่อต่างๆทีนี้คำถามของครูก็คือว่า
ใช่ครับ ใช่ คือผมอยากรู้ว่า1คือมันจำเป็นขนาดไหน 2คือทำไมคุณถึงมาตัดสินใจซื้อในช่วงเวลาแบบนี้
อ่า โอเค
3คือคุณสามารถผ่อนผันการซื้อไปก่อนได้ไหมแล้วเอางบส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์จริงๆที่มันมากกว่าการซื้อยานเกราะอะไรของคุณพวกนี้
อืม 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 อืมอืม
คืองบ 4,500 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ
โอเค ในการที่เราจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของรัฐบาลนะครับ
อืม
อันนี้เราจะต้องมองกันแบบเราต้องมองคนละฐานนะ คือฐานของการปกป้องประเทศเนี่ยเขาก็มองว่าการซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆมันซื้อขึ้นมาเพื่อหนึ่งรักษาอำนาจอธิปไตยของประเทศเพื่อปกป้องประชาชนเพื่อทำในการพัฒนาประเทศต่างๆนานา
อืม ครับ ปกป้องประชาชนจริงเหรอ
ใช้ปกป้องประชาชน
จริงอะ
อันนี้คือในฐานของกระทรวง
อืม
ฐานของการปกป้องประเทศ
ครับ
นี่คือดังนั้นถามว่าจำเป็นไหมไม่ว่าประเทศจะอยู่ในสถานการณ์ไหนๆถ้าเรามองในฐานว่าต้องปกป้องประเทศดังนั้นมันก็จำเป็นจะต้องอาจจะต้องซื้อเอาไว้ก่อน
ปกป้องประเทศหรือปกป้อง ไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันสามารถผ่อนผันได้ไหม
อ่าผ่อนผันได้ไหมจากล่าสุดกรณีที่ทางโฆษกของกระทรวงของทางทัพบก
ครับ
ได้ออกมาชี้แจงนะครับก็คือว่าสามารถเลื่อนไปได้ไหมเลื่อนได้ครับแล้วก็ได้มีการเลื่อนออกไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถยังไม่สามารถตัดงบออกไปได้นะครับ
อืม อืม ครับ
การพิจารณาตัดงบหรือยกเลิกเนี่ยอาจจะต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้โครงการต่างถูกเลื่อนออกไปก่อน
อืม ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการชี้แจงว่า ในงบประมาณที่พูดถึงกันไปเนี่ยตอนแรกที่บอกว่า 4.5 พันล้านเนี่ย 4,500 ล้านเนี่ยที่บอกว่าถูกโอนเข้ามาเป็นงบประมาณของปี2จริงๆอ่ะงบประมาณกลาง
ครับ
ของกระทรวงกลาโหมที่ใช้ในการปกป้องประเทศเนี่ยมีงบมากกว่าแสนล้านเลยนะครับผม
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 2.2 ถึง 2.3 แสนล้าน
ประมาณนี้
ครับ
ซึ่งได้มีการตัดงบออกไปแล้วในบางส่วนนะครับประมาณหลังจากที่เกิดสถานการณ์ความไม่มั่นคงทาง
อืม
เรื่องของ โรคระบาดนะครับวิกฤตโควิดเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมงบกลาโหมก็ได้ถูกตัดงบออกไปแล้วก็ได้นำตัดงบจากอะไรเช่นงบที่ไม่ได้มีการซื้อขายแบบผูกพันตัดออกไปส่วนหนึ่ง
ครับ งบที่ไม่ได้มีการซื้อขายแบบผูกพันคือไงครับรบกวนขยายให้นิดนึง
งบที่ไม่เป็นการซื้อคือหมายความว่างบที่ยังไม่ได้เป็นการแบบว่าตกลงเจรจาเพื่อซื้อไปแล้ว
ครับ
ซึ่งสมมุติว่าตกลงไปแล้วว่าฉันจะซื้ออันนี้
อ๋อก็เหมือนว่าผูกพันกันไว้แล้วนะว่าฉันจะซื้อ
ตกลงไปแล้วออกมาเป็นเซ็นสัญญาเรียบร้อยพูดง่ายๆนะ
อ๋ออ่ะครับโอเค
งบที่ไม่มีการเซ็นสัญญาแล้วก็มีการต่อเนื่องความต่อเนื่องกันมาอย่างเงี้ยจะต้องถูกตัดออกไปก่อนที่ยังไม่ได้ถูกเซ็นสัญญา
ครับ อืม ครับ
กล่าวกันว่างบประมาณที่ทางกลาโหมเนี่ยตัดออกไปแล้วก็ถูกส่งคืนเท่ากับรัฐบาลเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาในช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
มีคืนกว่า 1.8 หมื่นล้าน
ครับ
ก็คือหมายความว่า 18,000 กว่าล้านบาทเนี่ยถูกคืนไปกับรัฐบาลแล้ว
อืม
ส่วนไอ้งบ 4.500 ล้านบาทเนี่ยที่บอกว่าเป็นงบสำหรับซื้อยานเกราะเนี่ยเป็นงบที่ได้รับการจัดสรรมาในตอนแรก
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยได้พิจารณาตัดงบออกไปที่ไม่จำเป็นอย่างที่ได้บอกไปเพราะว่าทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็มีมาตรการต่างๆนานาที่จะลดงบประมาณเพื่อเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาวิกฤตโควิดนะก็ทำให้งบ
ครับ
4,500 ล้านจบลงที่ 900 ล้านบาทเท่านั้น
อ๋อโอเค
ทีนี้ไอ้900 ล้านบาทถูกตัดออกไปอีกเหลือ 450 ล้านบาทเพราะว่าก็ทำให้ได้ชุดยานเกราะมาจำนวน50 คัน
ครับ
แล้วก็ไอ้50 คันเนี่ยมันเป็นการเจรจาแบบที่ซื้อขายแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลคือตกลงกับรัฐบาลสหรัฐเอาไว้แล้ว
ครับ ครับ
นี่คือที่เขาชี้แจงมา
อืม
นอกจากนี้เนี่ยส่วนที่บอกว่าไอ้ 4,500 ล้านหรือ 900 ล้านหรือ 450 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่งบประมาณที่หมายถึงรถยานเกราะอย่างเดียวเท่านั้นในงบประมาณของ 4,500 ล้านถูกแตกออกไปเป็นงบประมาณบำรุงรักษาอาคาร
อืม
งบประมาณสำหรับการซื้อ ซ่อมบำรุงงบประมาณสำหรับการ จ้างครูฝึกที่มาฝึกสอนขับรถและงบประมาณสำหรับเอานักศึกษา
ครับ
ทหารไทยเนี่ยไปเรียนที่ต่างประเทศ
อ๋ออืม
ซึ่งถูก cover ไว้ในตรงนั้นแล้ว
ครับ
ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทางกระทรวงชี้แจงขึ้นมา
ครับ
ว่า 1 ได้มีการคืนเงินไปแล้วนะครับได้มีการคืนเงินบางส่วนที่ไม่จำเป็นไปแล้ว 2 มีการเลื่อนออกไปแล้วในบางงบประมาณ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากที่เราได้รับรู้ข้อมูลตรงนี้ทางโฆษกเขาก็ได้ชี้แจงขึ้นมาอีกว่า ตอนนี้ข่าวที่เปิดเผยข้อมูลที่นำไปใช้เนี่ย มันเป็นการบิดเบือนในหลายๆส่วนแล้วก็เป็นการใส่อารมณ์จนเกินไป
ครับ
นะครับทาง
ไม่ใช่ผม
แล้วทางกระทรวงเองเนี่ยก็ยังไม่อยากจะบังคับใช้กฎหมายอันนี้ไม่ได้ขู่เนาะไม่น่าจะขู่เนาะยังไม่อยากบังคับใช้กฎหมายกับใคร
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยใครที่เอาข้อมูลไปเนี่ยก็ขอให้ใช้ข้อมูลอย่างระมัดระวังใน
เสพเขาเรียกว่าเสพอย่างมีสติ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็นำเสนอข่าวให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปประกอบการพิจารณาของตัวเองแล้วกันนะครับก็คือว่าเราได้รับข่าวมาน้องภูได้รับข่าวมาหนึ่งแบบนี้
นะครับผม ครับ ผมก็เอามาขยายให้อีกทีหนึ่ง
ทาง ใช่ทางเราเองก็ไปหาข่าวมาอีกมุมนึงว่าทางโฆษกชี้แจงว่าอย่างไรอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของในส่วนของการซื้อยานเกราะ
ครับ ครับ
4.5 พันล้านบาทที่เป็นประเด็นกันอยู่ณขณะนี้นะครับ
ครับ
ผ่านจากข่าวร้อนๆกันมาในมุมมองนะเราเปลี่ยนบ้างไปในเรื่องของ มีข่าวอื่นๆหน่อยไหมครับที่ในช่วงเวลานี้มันเกิดขึ้นที่น่าสนใจนะน่าเอามาแชร์
ครับ คือในท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ใช่แค่ประชาชนหรือมนุษย์อย่างเราได้รับผลกระทบอย่างเดียวแต่มันลามไปถึงพวกหมาแมวด้วยคือล่าสุดเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่คือผลกระทบของโควิด -19 เนี่ยมันกระทบไปถึงคาเฟ่หมาแมวที่เปิดต่างๆนานาคือมันกระทบจนเขาเนี่ยไม่สามารถรับเลี้ยงหรือดูแลได้ต่ออีกต่อไปจึงต้องนำไปปล่อยหรือนำไปฝากเลี้ยงกับ มูลนิธิต่างๆอืม
อันนี้ขอเห็นไม่เห็นด้วยก่อนได้ไหม หนึ่งอ่ะเราเข้าใจว่าคุณประสบปัญหานะ แต่คุณเอาไปปล่อยไงเอาไปปล่อยแล้วเอาไปให้เป็นมูลนิธิแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคนที่รับผลต่อมาก็คือมูลนิธิ
อืม ใช่
ซึ่งคุณเองก็ลอยตัวคุณจะมาอ้างเหตุผลว่าฉันไม่มีกินไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบของคุณไง
ใช่
คุณจะมาปล่อยไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ก็คือคุณก็สมควรที่จะเจ๊งแล้วก็ขอให้คุณเปิดสถานการณ์กลับมาปกติก็ขอให้คุณเจ๊งเพราะคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ คืออย่างล่าสุดนะครับมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย คือเขาแจ้งว่ามีสัตว์ที่เขาต้องรับเลี้ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว คือปัจจุบันเนี่ยทะลุไปกว่าพันกว่าตัวแล้ว คือแค่100ตัวเนี่ยผมก็ว่าเยอะแล้วนะ อันนี้มัน10เท่าพันตัว
คือจริงๆอ่ะโดยหลักของพี่เขาอ่ะเป็นเรื่องของช้างการดูแลช้างแต่ว่า
ช้างมากกว่าใช่
ในนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของหมาแมวจรจัดด้วยที่พี่เขารับมาเลี้ยงแล้วมาดูแล
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็มีการทำโรงเรือนได้ประมาณหนึ่งนะพี่เขาก็ทำแล้วก็ดูแลดีแต่ว่าพี่เขาก็บอกแหละว่าก็ยังคงต้องการการกำลังทรัพย์กำลังบริจาคในการที่จะมาซื้ออาหารต่างๆแต่ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ คือจากเมื่อกี้ที่เป็น1,000เนี่ยมันจะเป็นพวกช้างหมาและแมวใช่ไหมแต่คือล่าสุดเนี่ยคือถ้ามันรวมพวกสัตว์ต่างๆที่ถูกทอดทิ้งด้วยเช่นวัวควายม้ารวมสัตว์ต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือมันเลย3,000ชีวิตไปแล้วด้วยความมักง่ายที่แบบคุณบอกแค่ว่าคุณไปต่อไม่ได้คุณทิ้งพวกเขาคือผมว่ามันไม่ใช่ว่ะเออ
อันเนี้ยนะครับผมว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าการแค่ปัญหาสัตว์ล้นหรือว่ามูลนิธิมีปัญหาอันนี้ไม่ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งประเด็นแหละโอเค
ครับ
มูลนิธิมันมีสัตว์เยอะจนเกินไปดูแลไม่ไหวก็ต้องขอรับบริจาค
ครับ
แต่สิ่งที่ควรจะต้องพิจารณามากกว่านี้คือว่าเราควรมีมาตรการในการออกกฎเกณฑ์สำหรับคนที่รับสัตว์มาเลี้ยงหรือดูแลไม่ได้คุณจะต้องทำยังไงกับมันจริงๆอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบตั้งต้นนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะมีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะสัตว์อะไรก็ตามแต่คุณต้องคิดเสมอว่าคุณมันเป็นความรับผิดชอบผูกพันกันไปตลอดชีวิตจนกว่าจะตายจากกันไปเลยจริงๆนะ
ใช่
แล้วก็ต่อให้คุณรับมาแล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีรายได้เข้ามาเลยคุณไม่มีเงินซื้อ เฮ้ยมันมีช่องทางอื่นๆอีกผมมองนะ
คือถ้าส่วนตัวผมนะผมเคยเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการขอรับบริจาคเป็นครั้งเป็นคราวใช่
ก็รับบริจาคไปแต่ว่าคุณก็ไม่ต้องเอาไปปล่อยให้คนอื่นไงคุณก็ปล่อยไปสิว่าคาเฟ่นี้ของเรามีปัญหาตรงนี้อยากให้เพื่อนๆคนไหนที่เคยมาอยากจะช่วยเหลือกัน
ใช่
มาบริจาคเข้ามากันได้อะไรแบบเนี้ย
หรือปรึกษาหาทางออกกับพวกเขาก็ได้
อืม
มันมีสมาคมปัจจุบันเนี่ยมันในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันมีหลายกลุ่มมากๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองของต่อกลุ่มคนที่รักสัตว์คือเขายินดีที่จะสนับสนุนพวกคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเปิดระดมทุนไหมบริจาคไหมถ้ามันยอดมันเยอะเกินคุณก็เอาไปช่วยกับคนอื่นต่อก็ได้
อืม ใช่มันไม่ได้ไงคุณจะมาคิดแค่แบบว่าเอาไปปล่อยแล้วจบหน้างานตัวเองนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อีกแล้วข่าวไหมผมชอบข่าวนี้คือล่าสุดมันมีอีกข่าวหนึ่งคุณบ่าวคือมันมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมันที่แยกไฟแดงไฟแดงหนึ่งคือมีรถเก๋งสีเหลืองคันหนึ่งป้ายแดงด้วยคือ
คันนมเลยเนี่ย อืม
เหตุเนี่ยเกิดคือเขาชนแล้วเขาไม่ยอมลงไปดูคู่กรณี
อืม
โทรศัพท์ใครดังแอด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  คือเหตุมันเกิดจากเขาขับไปชนไม่ลงไปดูคู่กรณี
อืม อืม
พอตำรวจมาดูเนี่ยก็เหมือนแบบเขาไม่ยอมลงจากรถที่ผมเห็นในคลิปนะเดี๋ยวขึ้นคลิปไปดูแล้วกันคือเขาก็ค่อยๆถอยออกถอยออกถอยออกทีนี้คือพอตำรวจเขาเห็นว่าเอ้ยไอ้รถคันนี้มันมีแววว่าจะหลบหนีเขากระโดดขึ้นไปเกาะข้างหน้ารถจนรถคันเนี้ย
อืม อืม อืม
ยังไม่หยุดอยู่
ไม่อยากหัวเราะอ่ะอืม
คือส่วนตัวผมนะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรบนท้องถนนเนี่ยคือ
อืม
ยิ่งคุณเป็นรถป้ายแดงด้วยแล้วคือคุณมีประกันแน่นอนคุณลงไปคุยกับคู่กรณีก่อนว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าเราพอจะมีแบบการรับผิดชอบกับคุณต่อคุณได้อย่างไรบ้างไม่ใช่แบบว่าชนปุ๊บไม่ลงไปดูหนีอีกตำรวจมาคุณก็หนีอีกอันนี้คือโทษหนักแบบหนักแน่ๆ
อืม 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 ใช่แล้วก็จริงๆตำรวจท่านนั้นก็น่าจะต้องได้รับเหรียญกล้าหาญหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของอ่านข่าวนี้แล้วกูเครียดหวานในสัปดาห์นี้
ครับ
นะครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองหน่อยอีกนิดนึงเราจะผ่านไปได้แล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้าน stay safe แล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างสังคมกันด้วยนะครับผม
ครับสำหรับวันนี้ผมปราบปราภัย
และผมรัตนวิภูชอบทางศิลป์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาส่งอาหารให้พี่
ถามว่าชื่ออะไร
Ophu vuẹn vuẹn vwẹ ọnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.